โรงแรมเขาบอกว่าอยากจะโปรโมทว่าบุฟเฟ่ต์ไปกินไม่ได้ละก็เลยมี Delivery เราก็เลยแบบจะโปรโมทยังไงก็ไม่มีตังค์จ้างดาราจ้าง influ
ก็ทำเองซะเลย
ลองเปิดช่องดูเพราะตอนนั้นคนตาม IG ก็มีก็ 4-5 หมื่นแล้วแหละก็เลยเริ่มเปิด
แล้วก็โด่งดังไปจนทุกวันนี้อาจจะเป็นเพราะว่าคุณไปเจอยูทูบเบอร์ที่กระแสแรงด้วยไหม
จริงๆตอนช่วงแรกต้องขอบคุณพวกน้องๆนะเช่นพวกไอ้เจเสน่ห์นิกกี้ไอ้เฮียแจ็คอะไรพวกเนี้ย
นิกกี้ คิวเท
มันก็มา collab กันมาถ่ายรูปมาถ่ายคลิปกันอะไรกันก็เลยได้ฐานวัยรุ่นฐานอะไรเยอะ
เป็นยูทูบเบอร์เต็มตัว
ก็เลยเป็นอีกงานไปเลยไงตอนนี้
แต่ก็ได้เงินจากการโอ้เยอะสิเยอะสิ
จริงๆ YouTube ไม่ตังค์เพราะว่าใช้เพลงติดลิขสิทธิ์
ก็ถอดเพลงออกสิ
ได้สบายบ้างอ่ะไม่เอาดิมันใส่เพลงมันต้องแบบนิดนึงต้องใส่ไทก้าสนูปด็อกมันต้อง50
มันต้องเล้าใจนิดนึง
Cent มันต้อง
ก็เลยไม่ได้ตังค์
ไม่ได้ตังค์แม่งเลย
ทำผม7สี7ศอก7สไตล์7วันไม่เว้นไม่พัก รถเปลี่ยนไปเป็นร้อยร้อยคันใช้เงินวันหนึ่ง100 ล้าน
สุดแต่ถ้าชีวิตเขาจะเปลี่ยนอะไรมาทั้งนั้น เมียคนเดียวที่เขาไม่เปลี่ยนรักเดียวใจเดียวรักครอบครัว ใช่ไหม
ใช่ครับ
ใช่ไหม